วันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายนเนี่ยที่ผ่านมานะ มันมีม็อบของเจ้าของประเทศชาวอังกฤษนะจำนวนกว่าล้านคนที่อ่าไปประท้วงในกรุงกรุงลอนดอนเนี่ยแหละนะเกี่ยวกับอ่า ผู้ลี้ภัยชาวมุสลิมนะหรือพวกมุสลิม refugee เนี่ยเข้าไปนะอ่าในประเทศอังกฤษเนี่ยเป็นจำนวนประมาณ ห้าหมื่น คนนะเกือบ ห้าหมื่น คนเนี่ยแหละนะที่ทุกคนได้ตามข่าวนะเออแล้วก็มีอ่าเพจนะชื่อว่าเครือข่ายภาคีหญิงไทยในสหราชอาณาจักร Thai Women Network in the ยู เค อันนี้นะเดี๋ยวเราให้ดูก่อนนะเนี่ย นะเออเนี่ย นะ อีแอดมินอีดอกทองนะ มึงเปิดกระทู้ ให้ไออีชั้นต่ำทั้งหลายนะควายไทยในเกาะ ยู เค เนี่ย เข้าไปเม้นนะจ๊ะในกระทู้ด่าว่าสาบแช่งดูถูก look down เหมารวมพวกมุสลิมนะเข้ามาสร้างปัญหานู่นนี่นั่นกูจำได้นะกูจำได้ดีนะจ๊ะ กูเป็นคนเดียวสายฝอคนเดียวในเกาะ ยู เค เข้าไปในกระทู้นั้น กูเข้าไปในเม้น one by one นะกูเข้าไปเตือนว่าเฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นนะม็อบคนขาวเนี่ยเขามี agenda นะจ๊ะเขามี agenda ในการที่จะนะถีบชาวต่างชาติหัวดำนะที่ไม่ใช่ blonde hair blue eye เนี่ยออกจากเกาะใน ยู เค มันไม่ใช่แค่มุสลิมนะที่เข้ามาทางเรือยางเนี่ยนะจ๊ะนะเออ เห็นไออีชั้นต่ำเนี่ยโอ้โหเข้าไปสกำยำตีนมันหนุกหนานสะใจในอารมณ์มีกูคนเดียวเป็นแกะดำในสังคมอีกแล้วจ้านะ แล้วก็มีอีเจ้าของร้านนวดนะบอกว่าก็เข้าใจนะว่าฝรั่งอ่ะเขาดูถูกอ่าสาวไทยนะร้านนวดกูก็เข้าใจแต่ก็ขอสนับสนุนนะม็อบทอมมี่โรบินสันขอสนับสนุนนะม็อบทอมมี่โรบินสันนะที่จะจัดการกับผู้อพยพที่เอาภาษีของพวกกูเนี่ยทำงานหนักหน่วงนวดควยดูดหำเนี่ยนะไปจ่ายเลี้ยงดูพวกมันเนี่ยอืมนะกูก็เลยเข้าไปบอกไอ้เจ้าของร้านนวด บอกว่าเนี่ย นะ คุณน่ะ มันก็สถานภาพเดียวกับพวกมุสลิมมาแหละนะ The end of the day เนี่ย you have black hair นะ yellow skin เนี่ยเขาไม่เห็นมึงเป็นพวกเดียวกัน นะ ถ้าไม่รู้เรื่องการเมืองโลกจริงๆเนี่ยอย่าไปเสือกวางตัวแบบ neutralize นะเป็นกลางนะจ๊ะนะอย่าไปยุ่งอย่าไปดีอกชกขีตบมือกระตุกควยเนี่ยดีใจด้วยในการที่ไอ้ม็อบทอมมี่โรบินสันมันมาเพราะกูดูแล้วเนี่ยมันโดนจ้างออกไป นะมีการเผาธงของชาวปาเลสไตเนียนเนี่ยนะกูรู้เลยมันไม่ใช่ม็อบที่แบบสะอาดอะเป็นม็อบที่แบบมันวางแผนมาเข้าใจป่ะวางแผนให้เกิดให้เกิดการเกลียดชาวต่างชาติขึ้นมา นะให้เกิดการ divide แบ่งแยกขึ้นมา เพื่อที่จะนะเอา digital ไอ ดี เนี่ยมาใช้ในเหตุการณ์นี้นะม็อบที่ผ่านมาโดนวางแผนไว้ด้วยอ่าไอทอมมี่โรบินสัน นะจ๊ะ แล้วก็มีควายไทยหลายๆตัวเนี่ยนะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะกูว่าไปหลงเชื่อ นะโอ้โหไปตีอกชกขี่กระตุกควยโอ้ยตบแผะตบแผะนะวันนั้นกูจำได้ดีและอีแอดมินดอกทองเนี่ยอีสัตว์นรกนี่นะพอกูเข้าไปชี้แจงว่าเฮ้ยนะเขาไม่ได้เห็นพวกยูอ่ะเป็นพวกเดียวกับมันนะเออมุสลิมอ่ะเขาไม่ได้ไปทำร้ายประเทศไทยหรือคนไทยโดยตรง กูเข้าไปถามว่ามีใครบ้างไหมตัวเป็นๆจริงๆที่อยู่ในอังกฤษเนี่ยนะเคยเจอมุสลิมเข้ามาตบกระทืบขโมยของในบ้านนะเคยไหมเคยตัวจริงๆไหมเคยโดนอะไรบ้างไหม นะคะนะอีอีเดนนรกอีแก่แอดมินเนี่ยอีดอกทองตัวเนี่ยเดี๋ยวก่อน แป๊บหนึ่งเนี่ยนะอีเพจเฮียนรกตัวเนี้ย มาบล็อกกูจ้าบล็อกอี Rose London ออกไปจากเพจมันนะคะ ในโทษฐานอะไรรู้ไหมโทษฐานที่กูบอกว่าให้อีสัตว์นรกหัวดำผิวเหลืองเนี่ยควายไทยทั้งหลายที่ไปลุมสกรรมยำตีเนี่ยด่าว่าดูถูกลูกดาวเหมารวมมุสลิมเนี่ยอย่าไปยุ่งกับเขาอย่าไปด่าอย่าไปเชียร์คนขาว นะจ๊ะมาไม่กี่วันไม่กี่วันนะจ๊ะที่ผ่านมาเนี่ย มาแล้วจ้ะนะเดี๋ยวให้ดูนี่ มานั่งแหกขี่เห่าหอนร้องไห้ร้องห่มกันจ้า อีดอกทองเป็นยังไงล่ะจ๊ะตอนนี้อ่ะเพื่อนหญิงไทยถูกทำร้ายในดองคาเชอร์นะคะเนี่ยเนี่ย ในดองคาเชียเฮียหาอะไรของมันน่ะไอทางเหนือเนี่ยไอทางอันซีวิไลทางเหนือเนี่ย นะเออ อีดอกทองเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้เนี่ยเข้าไปสุมหีสุมควยกันเนี่ยนะ เนี่ยเข้าไปสุมหีสุมควยอยู่ในนั้นน่ะ เออ นั่งเสียวหีร้อนๆหนาวๆนะจ๊ะเพราะคนไทยนะโดนเจ้าของประเทศผิวขาวเนี่ยสกรรมยำตีนเนี่ยเลือดสาดคาจอ นะอยู่ทางเหนือเป็นอ่าพวกจังหวัดเนี่ยนะทางเมืองที่เขามีแต่คนขาวไง เพราะว่าอีพวกคนไทยยาจกสกปรกการศึกษาต่ำผัวมีรายได้ต่ำจะมาอยู่แถวลอนดอนอย่างที่กูอยู่ไม่ได้แถวแบบ multiculture ไม่ได้มันแพง แถบลอนดอนแถบเมืองปริมณฑลเซอร์เล่แถวเคนเนี่ยมันจะแพงรอบตรงเนี้ยมันจะแพง South East London ตรงเนี้ยมันจะอยู่ทางใต้อากาศมันจะอบอุ่นกว่านะอีพวกฝรั่งที่ไม่มีปัญญามันต้องขยับขึ้นไปทางเหนือเพราะค่า cost living มันถูกกว่าใช่ไหมล่ะเออขยับขึ้นไปทางเหนืออีพวกเมียไทยปากหมาหน้าโง่ส่วนมากก็ขายหีเป็นกะหรี่มาก่อนนะจ๊ะเออไม่ก็วันๆต้องทำมาหาแดกไง คอยปั่นเงินปั๊มเงินส่งไปให้ครอบครัวที่เมืองไทยลูกติด เออ แล้วก็ได้ผัวโง่ ผัวที่ไม่เคยให้การศึกษา นะ ไม่เคยทำ research อ่า ไปเชียร์ม็อบไป look down ดูถูกมุสลิมนู่นนี่นั่นนะคะ ตอนนั้นนั่งด่าเขามันวันนี้นะคะ มาสุมหีรวมควยกันแล้ว สุมหีรวมควยกันแล้ว ร้องไห้เสียใจนะคะ หวาดผวามาปรึกษากันว่า จะทำยังไงดีต้องไปเรียนต้องไปทำงาน ตอนนี้ต้องขึ้นอ่ารถเมล์นะคะ ต้องขึ้นรถไฟ รถไฟใต้ดิน overland train อย่างเงี้ย จะโดนพวกคนขาวกระทืบทำร้ายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ รถราก็ไม่มียาจกยากจนรถราส่วนตัวขับก็ไม่มีเหมือนอีเดียนนะคะนะ เออ เสือกไป เข้าข้างคนขาว ตอนนี้นะคะ ต้องระวังภัยจากคนขาวเจ้าของประเทศชาวอังกฤษค่ะ เขาบ้าเลือดเนอะพวกฝ่ายขวาน่ะ เขาบ้าเลือดแล้วจ้ะนะเขาไม่สนใครเป็นมุสลิม เป็น immigrant หรือว่าเป็น refugee หรือว่าเป็น foreign เขาไม่สนตราบใดถ้าไม่ใช่ blonde hair blue eyes นะคะนะเขาไม่เอาเขาไม่นับญาติอี Rose London บอกอีชั้นต่ำสัตว์นรกไร้การศึกษาอย่างพวกมึงแล้วใช่ไหมอย่าไปผสมโรงอย่าไปดูถูก อย่าไปแบ่งชนชั้นกับพวกมุสลิมเขานะ ยิ่งพวกมึงเนี่ยถอกหีนะขยี้เม็ดแตกนั่งอมควยอยู่แถวแหล่งอโคจรเมืองไทยและย้ายกรีบเมนแทมแตกเนี่ยมาอยู่อังกฤษ นะ สถานภาพของมึง ต่ำกว่า refugee กูบอกนะ ต่ำกว่าเพราะอะไรรู้ไหม refugee รัฐบาลให้อยู่ไอ้นี่ใน hotel นะจ๊ะให้อยู่ใน hotel แต่พวกมึงเนี่ย ต้องไปเช่าบ้านหลายๆคนยังไม่มีบ้านอยู่กับผัวเลยไปเช่าบ้าน นะคะ ไปเช่าบ้านในที่ราคาถูกเนี่ยตามบ้านนอก ตามทางเหนืออากาศหนาวเย็น ตามพวกแบบเออแหล่งคนขาวเพราะมันอยู่ทาง multiculture ตรงแถวลอนดอนไม่ได้ไงเออ ค่าครองชีพมันแพงนะ ไปอยู่ตรงแถบนั้น แล้วศึกษาด้วยนะ ว่าทำไมรัฐบาลอังกฤษ มันถึงให้ privilege กับพวก refugee ลี้ภัยรู้ไหม ศึกษาการเมืองโลกหรือเปล่า มันไป bomb ประเทศเขาจนเละตุ้มเป๊ะน่ะ ไปขโมยทรัพยากรน้ำมันทองแก๊สไปยึดพื้นที่เขามาทำประเทศเขาพังพังป่นปี้ มันรู้สึก guilty ถ้ามันไม่รู้สึก guilty เนี่ย นะ มันไม่ยก hotel ให้นะ มันรู้สึก guilty อืม มันเลยให้เขาเนี่ยไปอยู่ hotel นะ เออ ไอ้พวกขาวที่ผัวมึงไร้การศึกษาที่ไปสนับสนุนม็อบไอ้ทอมมี่เนี่ย นะ ก็ไปอิจฉาริษยา พวก refugee แต่ไม่เสือกไปเล่นงานนักการเมืองหรือว่านายกรัฐมนตรี เสือกไปดักรอนะ ไปด่าไปยืนทำให้พวก refugee มันกลัว นะว่ามีคนอังกฤษมาเฝ้าข้างหน้าโรงแรมอะไรทั้งหลายเนี่ยแทนที่จะทำเหมือนโมเดลเนปาลโมเดลอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เนี่ยที่เข้าไปกระทืบนักการเมืองหรือว่านายกรัฐมนตรีไม่ทำจ้ะ ทำทำแล้วเมื่อปีที่แล้วพยายามจะทำแล้วมาถ้าพวกมึงติดตามข่าวนะปีที่แล้วมีการที่คนขาวในลุกฮือมา ตำรวจอังกฤษทั้งหมดจับไปได้หลักประมาณ สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย คนเนี่ยกูจำไม่ได้พวกมึงต้องไปหาข่าว จับคนขาวเข้าคุกค่ะนะจะมาแบบแบ่งแยกแบบ ไอเนี่ยพวกผิวสีอื่นเนี่ย มันก็เลยกลัวไปสร้างม็อบจ้ะนะแต่ทำไม่กล้าทำร้ายนักการเมืองนะไม่กล้าแบบโมเดลศรีลังกานะไอหลังขาวอังกฤษจ้ะ ทีนี้เสร็จเนี่ยนะ คือทำอะไรไม่ได้ก็ออกมาเฉยๆตอนนี้คนในม็อบเกิดความบ้าคลั่งนะแผ่รังสีหีคันจันไรในการที่ไปเกลียด ชาวต่างชาติเหมารวมทั้งหมดไม่สนแล้วจ้ะตอนนี้ว่าจะมาแบบลี้ภัยจะมาแบบถูกกฎหมายและผิดกฎหมายตราบใด as long as ที่มึงไม่ใช่ blonde hair blue eye มันเห็นพวกมึงเนี่ยหน้าโง่ๆง่อยๆไม่สู้คนเนี่ยนะมาดุยๆเดียวๆแถวว่าตามมันนอกถิ่นที่คนอังกฤษมันอยู่ปุ๊บเนี่ย มันจิกขนหมอยสอยขนขี่กระทืบหนังแตดเนี่ยเอามีดฟันแขนเนี่ยเหมือนที่กูใส่ลิงก์ไปในหน้า เฟซบุ๊ก กูน่ะเห็นไหม เป็นไงจ๊ะสะใจไหม ส่วนมากเนี่ยก็ยากจนไม่มีรถขับมาอยู่ลอนดอนเนี่ยที่มันไม่มีเกิดเรื่องเนี่ยไม่ได้ค่าครองชีพก็แพงเสือกปากหมา ไปนั่งด่านั่งว่านั่งดูถูกไม่เลยเคยศึกษาการเมืองโลกเลยพวกมึงมันโง่มันโง่ตั้งแต่ฉีดวัคซวยควยทอกแล้วนะแล้วมาตอนเนี้ยเขาจะแบ่งแยกให้เกิดการทะเลาะวิวาทกันในหมู่ประชาชนด้วยกันในประเทศนะมันจะได้โลเอาเรื่อง digital ไอ ดี พวกมึงยังไม่รู้ agenda ของมันกูถึงบอกไงคนไทยส่วนใหญ่โง่และอีแก่เจ้าของเพจนี่นะเดี๋ยวกูให้ดูนะอีสัตว์นะมาเที่ยวบล็อกกูเนี่ยนะ ให้คนไทยตาสว่างเนี่ยเพราะกูพูดความจริงมึงไม่ชอบ กูก็รู้ตัวมึงจริงๆเนี่ยโคตรเกลียดมุสลิมโคตรเกลียดอิสลามทั้งๆที่เขาไม่เคยเอาหมูไปจุกแก่นแตดมึงอีแก นะบล็อกกูออกไม่เป็นไรจ้ะบล็อกกูออกไม่เป็นไรแต่กูทำคลิปด่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงมึงเข้าใจไหม มึงเนี่ยปลุกระดมให้คนไทยในอังกฤษเกลียด มุสลิมอิสลามเหมารวมนะเหมารวมทั้งหมดเลยทั้งๆที่มุสลิมอิสลามไม่เคยมายึดประเทศไทยไม่เคยยึดแผ่นดินไทย นะในประเทศไทยไม่เคยทำให้คนไทยเดือดร้อนอะไร กูพยายามจะไปชี้แจงแต่มึงบล็อกกูออกไงอีสัตว์นะตอนนี้คนไทยเนี่ยร้อนๆหนาวๆเรื่องการจะโดนทำร้ายร่างกาย ล่าสุดวันนี้นะคะนะ ช็อกนี่มีรีฟอร์มเสนอยกเลิก สิทธิ อ่าอยู่อาศัยถาวรคนอยู่ใน the ยู เค กูจะบอกให้นะ อีชั้นต่ำ อีไซฟอร์ชั้นต่ำน้องใหม่ ที่ไม่รู้เหี้ยอะไรโง่ทั้งเรื่องการเรื่องการเมืองไม่ได้ศึกษาการเมืองโลกแบบลึกๆ ทุกแพลตฟอร์มแบบทุกมิติอย่างกู ถ้าพวกมึงไม่มีพาสปอร์ตอย่างนี้ blue passport อย่างกูนี่ที่กูมีมานานแล้ว กูย้ายมาอยู่อังกฤษเนี่ยยี่สิบกว่าปี กูเรียนจบที่นี่ กูมีงานทำที่นี่ กูมีลูกที่นี่ นะ ถ้ามึงไม่มีตัวเนี้ย นะ ปี สองพันยี่สิบเก้า มีการเลือกตั้ง ถ้า Reform Party เข้ามานะ โดยแกนนำของไอ้ไนเจลฟอร์ราจเนี่ย ไอ้เฮียเนี่ยนะ ไอ้ไนเจลตัวเนี้ย นะ ถ้ามันเข้ามาได้ปุ๊บเนี่ย มันจะเปลี่ยนกฎหมาย นะ ให้พวกมึงเนี่ย ได้อ่าวีซ่ายากขึ้น ถ้าอยากอยู่ต่อต้องคอยจ่ายเงิน คอยจ่ายเงิน นะ กูบอกเอาไว้เลยนะ อ่า นี่ละจ้ะ ไปเชียร์คนขาวนะคะ คนขาวเขาก็จัดให้ แล้วมีบางตัวบอกนะ ว่าไนเจลเฟอร์ราดเนี่ยจะไม่ได้อ่าชัยชนะครั้งต่อไป Watch me now นะ mark my word มึงจำได้ไหม ตอนที่ Brexit เนี่ยออกมา ออกมาจากอากลุ่ม อี ยู นะ คะแนนเฉือนกันไม่เท่าไหร่นะ คนอังกฤษคนขาวที่มันเกลียดคนหัวดำคนต่างชาติเนี่ย มันรวมตัวกันโหวตผลสุดท้ายออกมาได้ นะ มึงเชื่อไหม เดี๋ยวอ่าสองพันยี่สิบเก้า เลือกตั้งเนี่ย ไอ้เฮียเนี่ยชนะ พอชนะเสร็จเนี่ย พวกมึงที่ปากหมาสารเลวเที่ยวไปเห่าเหมารวมมุสลิมพวกลี้ภัยเนี่ยนะ มึงก็จะอยู่ในอังกฤษยากละนะ เพราะถ้ามึงมึงไม่มีใบเนี่ยอย่างกูเนี่ย มัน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 ยากแล้วน่ะมึงไปขอวีซ่าต่อเขาก็จะเพิ่มนะ อ่ะค่าสมัครขึ้นเรื่อยๆ สมัครเป็น citizen ค่าสอบระดับภาษาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะ เพิ่มให้แพงขึ้น แล้วข้อสอบก็จะเปลี่ยนให้มันยากขึ้นยากขึ้นระดับภาษา ฟังพูดอ่านเขียนอะไรเงี้ยจะทำให้มันยากอยู่ยากนะ ถึงมึงจะแต่งงานไปนะ เขาจะดูระดับ skill ด้วย ถ้า skill มึงไม่ได้เป็นระดับแบบหมอ หรือว่าเหมือนผัวกูเนี่ยทำงานระดับเออเป็นอ่าคอมพิวเตอร์โปรแกรมเมอร์อะไรเงี้ย มึงจะสมัครยากแล้วจ้ะ กูบอกเลยนะ นี่แหละจ้ะ กูถึงบอกไง เวรกรรมมีจริง ไปด่าลุมเกียรติสาบแช่งมุสลิมมุสลิม refugee ทั้งๆที่ไม่รู้เหี้ยรู้หารู้แก่นแตดอะไรขอให้ได้พูด ขอให้ได้เสือก นะอีแอดมินดอกทองเนี่ยตอแหลเกิน กูจะไปให้ความรู้ไม่ชอบจ้า มาเฉดหัวบล็อกกูถาวรเลยนะ เออ ตอนนี้เป็นไง แซ่บป่ะ อืม ต้องระวังเงาหีระวังเงาควยโดนเจ้าของอาประเทศกระทืบ นะ พวกไม่มีรถลาพวกที่ไม่ได้อยู่ตามแหล่งที่มีชาวต่างชาติเยอะกว่าคนขาวเนี่ย ต้องระวังเงาหีแล้วจ้ะนะ ไหนจะอีพวกที่จะกำลังขอสมัครวีซ่าสอบระดับภาษานะ ปีนี้ปี สอง พันยี่สิบห้า นะ เดี๋ยวคอยดู นะว่าจะมี คนเนี่ยที่ไปนั่งด่าพวกมุสลิมเนี่ยมีปัญหาเรื่องวีซ่าอีกกี่คน ถึงแต่งงานมีลูกแล้วแต่ถ้ามึงเนี่ยไม่เข้าเกณฑ์เขาเนี่ยนะ มึงอยู่ยากนะคะนะกูบอกเอาไว้เลย บอกแล้วไงเวลาเกิดเรื่องเกิดราวอะไรที่มันไม่ได้เกี่ยวกับอ่าประเทศไทยเนี่ย แล้วเขามาทำความเดือดร้อนอะไรให้มึงตรงๆเนี่ย อย่าไปเสือกอย่าไปยุ่ง พวกมึงถาม why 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 ทำไมพวกมึงโดนเก็บภาษีเยอะทำไมอีพวกนี้ได้มาอยู่ฟรี คลิปเนี้ยแหละคือคำตอบ นะตอบโจทย์ควายโง่ยาจกสกปรกไร้การศึกษาอย่างพวกมึงเนี่ยที่ชอบไปเหมารวมดูถูกคน ประเทศเขาโดนไอ้พวกคนขาวมันย่ำยีโดนมันปล้นโดนมันใส่ร้ายป้ายสีเขาหนีมาพวกมัน feel guilty พวกมันเลยให้สิทธิพิเศษคนพวกเนี้ยอยู่ นะเข้าใจป่ะ เออให้เหนือกว่าผัวพวกมึงเนี่ยที่เป็นควยขาวเนี่ยนะเข้าใจนะไม่งงนะอยากรู้ไปต่อยอดอยากรู้ไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มอยากรู้ภาษาอังกฤษไม่เก่งใช้ Chat จี พี ที ใช้ Google Translate นะไปทำ research ทุกแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มแบบ Mainstream Media แพลตฟอร์ม Independent เนี่ยก่อนออกจะมาแหกขี้เห่าหอนโชว์โง่ปล่อยควายอีดอกทองสมน้ำหน้าจ้าจากอี Rose London